والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเราเนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับเนียมัตเนียมัตฮิดายะห์หมายถึงว่าอัลลอฮ์ทรงนำทางเราให้เรารู้จักอัลลอฮ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่เป็นต้นทุนแห่งชีวิตที่ล้ำค่าที่สุดนะครับ มาดแม้นว่าเราไม่มีไม่ไม่มีฮิดายะห์แล้วการใช้ชีวิตของเราก็คงไม่ต่างกับไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานหรือว่าไม่ต่างกับมนุษย์ที่ไม่มีทางดำนะครับที่เขากินอยู่ไปวันๆนะครับแล้วก็ สนุกสนานไปวันๆเหมือนกับที่อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เอ่อ อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้เราก็ได้มา กลับมาสู่มัสยิดบ้านของอัลลอฮ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อก็ขออัลลอฮ์ทรงโปรด ฮิดายะห์อัลลอฮ์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ยืนหยัดอยู่บน อุดมการณ์อันนี้แล้วก็ซุนนะห์อันนี้นะครับที่เราเป็นมัสยิดที่ว่า ก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับว่าเราได้มาทำการละหมาดร่วมกันเนี่ย เป็นประจำแล้วก็อยากจะให้พี่น้องหลังจากละหมาดนั้นเราก็ได้มีการนะซีฮัตซึ่งกันและกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับความเมตตาจากอัลลอฮ์น่ะมันหลั่งลงมาจากพระองค์นะครับในในท่ามกลางที่สถานที่ที่เรานั่งอยู่แล้วก็มาลาอิกัตก็ได้มาห้อมล้อมปีกของมาลาอิกัตเพื่ออันเนื่องมาจากความ ชมเชยเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เป็นซุนนะห์ที่แท้จริงเลยนะครับเพราะฉะนั้น ยังมีอีกมัสยิดอีกหลายๆแห่งในประเทศไทยนะครับที่ว่าบางมัสยิดน่ะปิดตายนะครับไม่มีคนมานมาซซุบฮีเลยปิดเลยสนิทเลยนะครับและบางมัสยิดก็มา สองสาม คนคนแก่ๆนะครับและไหนไหนที่ไหนคนชะบาบคนที่เป็นวัยรุ่นนะครับคนที่มีพลังเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็คนที่ ได้ได้รับการศึกษาศาสนามานะครับรู้รู้หะดีษเป็นร้อยร้อยหะดีษนะครับรู้กุรอานเข้าใจกุรอานและบุคคลเหล่านี้อยู่ที่ไหนทำไมไม่มาไม่มาเชิดชูหรือว่าไม่มา ทำให้ มัสยิดบ้านของเรานั้นมีชีวิตชีวานะครับเป็นเป็นและเป็นตัวอย่างกับคนที่ไม่ได้รับความรู้ไม่มีความรู้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดฮิดายะห์นะครับแล้วก็ดลใจนะครับดลใจพี่น้องของเราที่ยังไม่ได้มา ทำให้บ้านของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับมีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นบ้านที่เป็นสถานที่ที่ประกอบอิบาดะห์อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นเป็นซุนนะห์ที่เรานั้นได้มา มาฟื้นฟูนะครับอย่างแท้จริง สิ่งที่ สิ่งที่เราจะต้องพูดกันที่ผมได้เคยพูดไปนั้นนะว่า อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอิสลามนั้นนะมีพลังนะครับอัลกุรอานนี่มีพลังมากแล้วก็เราจะเห็นเราเราเรามั่นใจนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างสร้างจักรวาลอันยิ่งใหญ่ไพศาลเนี่ยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมีเครื่องหมายบ่งบอกถึงอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ ทุกๆอวัยวะของเราเนี่ยมันทำงานอย่างละเอียด แยบยลมาก ซึ่งตอนนี้นะครับสิ่งที่มนุษย์คิดค้นนะวิทยาศาสตร์ที่ว่าที่เราให้ความรู้นะครับคิดค้นว่ามันมี ดี เอ็น เอ อยู่ซึ่ง ที่ค้นพบถึงความ ความละเอียดอ่อนแล้วก็ ความลึกซึ้งละเอียดอ่อนของระบบในร่างกายนะที่ที่ที่ถูกค้นพบมาล่าสุดและผมคิดว่าจะต้องมีอะไรที่มัน ลึกซึ้งไปกว่า ดี เอ็น เอ อีกแต่มนุษย์ยังคิดไม่พบคิด ยังคิดไม่ไม่พบนะครับเพราะนั้น อันนี้คือต้องการที่จะบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ทรงพลังและอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สูงส่งนะครับ แล้วก็อัลลอฮ์เนี่ยส่งประชาส่งมุสลิมน่ะเป็นประชาชาติตัวอย่าง ที่เอาอิสลามมาใช้เพื่อที่ว่าจะได้เป็นทางนำกับคนที่ไม่มีศาสนา แต่เราทุกวันนี้นะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในยุคสุดท้ายนั้นน่ะเราจะประสบกับความอ่อนแอ ความอ่อนแอที่ท่านนบีบอกก็คือว่าความรักในโลกดุนยาและรังเกียจความตายนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีหมดแล้วอยู่ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับแต่ว่าเราเหตุใดเราจึงอ่อนแอ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็น่าคิดและก็น่าวิเคราะห์อย่างอย่างอย่างมากนะครับว่า ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยมีอยู่แล้วฮิดายะห์อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราทุกหมดแล้วแล้วก็ทำให้เราดูหมดแล้วแต่ทำไมเราจึงอ่อนแอเพราะว่าเราน่ะรักโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์นี่คือเป็นประเด็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องปลดปล่อยตัวเราเองนะให้พ้นจากความรักในโลกดุนยามากกว่าอาคิเราะห์แล้วพลังของเราความเข้มแข็งของมุสลิมความเข้มแข็งของอิสลามนั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ จากการที่ว่าที่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า รักดุนยาและรังเกียจความตาย นี่คืออะไรนี่คือที่มาของความอ่อนแอ ตอนนี้ว่าไอ้โรคโควิดที่มาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่า ซึ่งเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเนี่ยเราได้เห็นบทเรียนหลายๆอย่างเลยในอัลกุรอานนะครับ แล้วก็หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราอยู่ทั้งหมดแล้ว เราเป็น เราเนี่ยรู้หมดทุกอย่างว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลลายุซีบะนาอิลลามา กะตะบัลลอฮุลานา นะครับ ถ้าจำไม่ผิดในซูเราะห์อัตเตาบะห์นะครับ ก็คือว่า อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าจะไม่มีสิ่งใดมาประสบกับเจ้า กับพวกเราลายุซีบะนาจะไม่มีอะไรมาประสบกับเราเป็นอันขาดเลยอิลลามากะตะบัลลอฮุลานา ยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดเอาไว้แล้ว นะครับแล้วก็ความตายที่อัลลอฮ์บอกกับเราแล้วเราก็มั่นใจเลยนะครับว่าความตายเนี่ย เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเลื่อนให้มันออกไปอีกหรือว่าให้มันเร่งเข้ามากว่านั้นไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่คืออะกีดะห์ของเราพี่น้อง แต่เหตุใดเราจึงกลัวโควิดจนมากเกินเหตุ ความกลัวเหล่านี้น่ะมันสมควรสำหรับคนกาเฟรที่เขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักอัลกุรอานและไม่มีแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีคำพูดไม่มีแนวทางมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเราสูญเสียมากมายเราสูญเสียอะกีดะห์มากมายอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานอายะหนึ่งนั้นนะครับว่าหลายในทำนองนี้หลายๆอายะด้วยไม่ใช่อายะหนึ่งในทำนองนี้บอกหลายๆอายะเลยว่า ฟะลัม ฟะลัมมาอิซา ฟะลาลาอิซาจาอะตุฮุมบะซุนาตะดัรรอูวะลากินกอซัดกุลูบุฮุมวะซัยยะนะละฮุชชัยฏอนุมากานูยะอ์มะลูน อัลลอฮ์ได้ส่งส่งอะไรส่ง ภัยพิบัติหรือว่าส่งสิ่งที่เป็นเคราะห์กรรมต่างๆความเดือดร้อนความทุกข์ต่างๆเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรต่างๆเนี่ยส่งมาในแต่ละแต่ละกลุ่มชนเนี่ยแล้วก็อัลลอฮ์บอกว่า ให้อ้อนวอนสิ ตะดัรรอู ถ้าเบื่อเหตุใดเมื่อเมื่อเคราะห์กรรมมาเนี่ยเขาไม่อ้อนวอนล่ะอ้อนวอนสิว่าอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ช่วยเราได้ทั้งหมดเลยส่วนวิธีการที่เราจะปกป้องนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราก็ต้องเราก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ด้วยแล้วก็กระทำในสิ่งที่เป็นสื่อด้วยเป็นสื่อต่างๆในการป้องกันต่างๆเนี่ยวะลากินกอซัดกูดูบุฮุมแต่ถ้าว่าหัวใจของพวกเขานั้นแข็งกระด้าง แล้วก็วะซัยยะนะละฮุมุชชัยฏอนุมากานูยะอ์มาลูนแล้วก็สิ่งที่เขาได้ทำอยู่อยู่แล้วน่ะ ในสิ่งที่ผิดพลาดไปเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็ชัยฏอนเนี่ยมันก็ได้ ทำให้อะไรประดับประดาให้สวยงามเพราะฉะนั้นนี่คืออะไร นี่คือความสูญเสียที่ที่ที่เราได้รับจากการที่โควิดอัลลอฮ์ส่งโควิดมาซึ่งอัลลอฮ์ส่งโควิดมาเนี่ย ไม่ใช่ส่งมาจากพระองค์ โดยโดยโดยลำพังแต่อันเนื่องมาจากว่ามนุษย์ที่อัลลอฮ์ก็ได้บอกไว้แล้วในอัลกุรอานนะครับว่า วะละตะจิดันนะอัชัดดันนาซิอาดาวะตันลิลลซีนะอามานูอัลยะฮูดะวัลลซีนะอัชรกูแน่นอนละตะจิดันนะแน่นอนสู่เจ้านั้นล่ะ เจ้านั้นล่ะจะได้พบเห็นว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดนั้นก็คืออะไรสำหรับพวกเจ้าก็คืออะไรสำหรับมุสลิมนั้นก็คืออะไรยะฮูด บรรดายิวทั้งหลายและผู้ซึ่ง ตั้งภาคีก็คือพวกคริสเตียนเพราะนั้น ข้อมูลอันนี้นะครับ อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานแล้วชัดเจนนะครับว่ายิวเนี่ยเป็นศัตรูของมุสลิมที่ร้ายกาจที่สุดและยังมีอีกอีก อีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลันตัรฎออังกัลยะฮูดวะลันนะศอรอฮัตตาตัตตะบิอะมิลละตะฮุม พวกยิววะลันตัลลออันกัลยะฮูดวัลนะซอรอพวกยิวแล้วก็พวกคริสเตียนเนี่ยที่มัน ที่มันแฝงความเป็นศัตรูกับมุสลิมเนี่ยนะครับ มันจะไม่เด็ดขาดลั่น เขาเรียกในภาษาอาหรับว่าตะบีดุลนัฟยีหมายถึงว่าปฏิเสธโดย ตลอดกาลเลยไม่มีวันเลย หมายถึงว่าไอ้พวกยิวและพวกคริสเตียนเนี่ยจะไม่มีวันพึงพอใจกับมุสลิม อันกัลยะฮูดอันกะอัลยะฮูดวันนะซอรอจนกว่า เจ้านั้นน่ะหรือมุสลิมทั้งหลายน่ะจะปฏิบัติตามแนวทางของพวกมัน มิลละตะฮุม เพราะแนวทางพวกมันก็คือ New World Order ที่เป็นที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วก็ เป็นการบังคับนะครับว่าถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยคุณไม่ต้องมาทำงานไม่ต้องทำนู่นคือบีบบังคับทุกด้านเลย นี่คืออะไรนี่คือแบบอย่างนี่คืออะไรนิซอมคือระบบระเบียบที่มันตั้งเอาไว้ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ความร้ายกาจของมันไปถึงไหนแล้วเพราะเนี่ยมุสลิมอัลลอฮ์เนี่ยให้กุรอานมาให้ฮิดายะห์มาให้แบบทางแบบคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอ่ะ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่เราจะไม่กลัวโควิดไม่กลัวอะไรเพราะเราเรารู้อยู่แล้วว่า เป็นโควิดไม่เป็นโควิดก็ต้องตาย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออะกีดะห์ที่เราจะต้องไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่กลัวทั้งโควิดไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าโควิดเนี่ยอัลลอฮ์นั้นทรง ควบคุมเอาไว้และทุกวันนี้เห็นไหมครับพี่น้อง ว่า ตามร้านเนี่ยนั่งกันแบบชิดๆแล้วก็ไม่มีใส่อะไรเลยแล้วคนเหล่านี้ฉีดฉีดวัคซีนไหมไม่ได้ฉีด แล้วคนที่ฉีดอ่ะเป็นไหมเป็นคนที่ฉีดแล้วเป็นก็ตายหลายๆคน เพราะฉะนั้นคือฉีดสิบเข็มก็ก็ตาย นะครับเพราะฉะนั้น และก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่เรื่องของวิชาการเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อสื่อสื่อเนี่ยควบคุมโลกสื่อเนี่ยควบคุมโลก พี่น้อง เราอย่าเราอย่าปิดกั้นแล้วอย่าปิดกั้นความรู้นะครับอิสลามน่ะ ต้องการที่จะให้เราเนี่ย คิดให้ทั่วคิดเราเรื่องเราแม้แต่เรื่องของวิชาการเนี่ยเห็นไหมพี่น้องวิชาการนี่มีศาสตร์นู่นศาสตร์นี่วิศวะนู่นวิศวะนี่อะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะให้รู้เรียนรู้แต่ว่าเรียนรู้แล้วเนี่ยเอามาเอามารับใช้อิสลามสิครับไม่ใช่เอามารับใช้ดุนยาไม่ใช่มาเอามาก่อก่อก่อสร้างดุนยาแล้วก็ลืมอาคิเราะห์ยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่เราต้องยิ่งเอามารับใช้อิสลามและทำให้เรานั้นมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นแต่นี่เป็นไง ยิ่งรู้ยิ่งรู้ก็ยิ่งไกลจากอัลลอฮ์เนี่ยไอ้นี่แปลกนี่ความรู้แบบนี้มันเป็นความรู้ที่แปลกด้วยเหตุนี้แหละที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ให้ขอความคุ้มครองให้พ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ ความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์รู้หมดทุกอย่างแต่ไม่กลัวอัลลอฮ์รู้หมดทุกอย่างรู้เป็นร้อยๆเป็นพันๆหะดีษแต่ไม่มามัสยิดเนี่ย นี่คือสิ่งที่เป็นความอ่อนแอที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้อง ที่เราจะต้องรีบปรับตัวปรับตัวเราแล้วก็ ทำให้เรารอดพ้นจากสภาพแห่งความอ่อนแอที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกไว้แล้วแต่เรายังเป็นอยู่เนี่ยอันนี้เป็นก็ก็เรื่องเป็นเรื่องที่แปลกอีก ในเมื่อมีทุกอย่างแล้วเนี่ยฮิดายะห์อัลลอฮ์บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองอย่างที่เจ้าถ้ายึดมั่นไว้แล้วเนี่ยจะไม่หลงเป็นอันขาด คัมภีร์ของอัลลอฮ์แล้วก็แบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สมัยยุคท่านนบีนะครับ ยุคของท่านนบีเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยเดินทางไปอยากจะรู้ว่าท่านนบีทำอะไรพอรู้แล้วทำเลยแต่เราเนี่ยรู้หะดีษรู้กุรอานรู้หมดแต่ไม่ทำ แล้วมัสยิดเนี่ยจะให้ใครมาถ้าคนที่มีความรู้เยอะๆไม่มาเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความอ่อนแอครับพี่น้อง แล้วท่านนบีบอกแล้วว่าอ่อนแอแล้วเรายังยังยังอยู่ในความอ่อนแอเราไม่พยุงตัวเราให้พ้นจากความอ่อนแอหรอครับ และเป็นไปได้ยังไงที่ว่าคนก็ตายไปต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยแต่เราก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะเราใจเราเนี่ยแข็งกระด้างเพราะเรารักดุนยามากจนกระทั่งว่าความตายที่มาประสบกับพี่น้องน่ะ ความตายเนี่ยในภาษาอาหรับผมไม่ทราบว่าจะเป็นหะดีษหรือเปล่า เพียงพอแล้วสำหรับความตายเนี่ยที่เป็นบทเรียนสำหรับเรา กาฟาบิลเมาติวาอิซอนทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นความตายเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นกับคนหนึ่งนะมันเป็นบทเรียนสำหรับเราแล้วว่าโอ้โหเขาไปแล้ว อัลลอฮ์ปิดประตูแล้วแต่เราเนี่ยยังมีชีวิตยังมีลมหายใจเนี่ยเราผิดพลาดอะไรเนี่ย เราต้องรีบแก้ไขทันทีต้องรีบเตาบะห์พี่น้องต้องรีบเตาบะห์ในการที่เรานั้นแหละรู้ทุกอย่างแต่มัสยิดเราไม่มา นี่นี่คือความรู้อะไรครับความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ครับ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าขอให้พ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์ เรารู้ว่าท่านนบีเนี่ยจะไปเผาบ้านแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่หนัก แต่เราก็ไม่เฉยเราก็ นี่นี่เป็นนี่เป็นความรู้ที่เราหลงประเด็นที่เราเนี่ยไม่ใช่เป็นนักวิชาการนะครับเราเป็นนักวิชาเกินแล้วทำนองนี้แหละครับคือวิชาเนี่ยมันเกินไปจนกระทั่งว่าเราไม่สามารถเพราะฉะนั้นพี่น้อง เอ่อสิ่งที่เป็นฮะดีษเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะแน่นอนว่ามีแบบอย่างในตัวของท่านนบีสำหรับพวกท่านนะครับละกอดกานะละกุมได้ได้มีแบบอย่างได้มีสำหรับพวกท่านที่อะไรอุสในตัวรอซูลุลลอฮ์นั่นแหละมีอุสวะฮัสนะมีแบบอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นการมานมาซที่มัสยิดเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมีเป็นนักวิชาการแล้วเราจะทำงานเป็นอะไรเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วเราจะมีงานการใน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 สังคมเนี่ยช่วยเหลือสังคมมากน้อยเพียงใดแต่ สุนนะนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเราลอยตัวแล้ว ฉันน่ะทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ฉันมีเป็นนักวิชาการฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเอ่อตามแบบตามแบบอย่างท่านนบีแล้วไม่ใช่นะครับพี่น้องนี่คือตัลบีสุอิบลิส อิบลิสชัยฏอนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจไขว้เขวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากอยากจะเอ่อ เตือนนะครับว่าตัลบิสอิบลิสหมายถึงว่าชัยฏอนเนี่ยมันทำให้เราคิดไขว้เขว ที่ มีเอ่อมีคำคำพูดที่ว่าคือมีคำพูดที่ว่าเอ่อ หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับว่า ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยน่ะนอนหลับแล้วเราไม่ลุกขึ้นมาทำการละหมาดตะฮัจญุดนะครับแล้วแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเสียใจเนี่ยว่าเราเนี่ยพลาดไปแล้วไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดเนี่ย ดีกว่าคนที่ว่า ตื่นขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุด แล้วก็เขาก็ไปเที่ยวมองคนนู้นคนนี้ว่าโอ้ยเขาไม่ทำฉันทำอะไรนี่เป็นการลำพองตนหรือว่าเป็นการลำพองตนหลงตัวเองเนี่ยอันเนี้ยคือไม่ดีนะครับคือคนที่ตื่นมาแล้วเสียใจเนี่ยดีกว่าเพราะนั้นมีตัลบิสอิบลิสบอกว่าโอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ต้องตื่นดีกว่าตื่นไปก็เดี๋ยวก็ไปคิดเอ่อตื่นไปก็เดี๋ยวก็ไปคิดว่าคนอื่นไม่ตื่นแล้วไปดูถูกคนอื่นเขาก็อย่าไปตื่นดีกว่าอ่านี่คืออะไรนี่คือตัลบิสอิบลิสคือชัยฏอนมันบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคุณฮัจฮัจญุดแล้วเดี๋ยวคุณก็ไปดูถูกคนอื่นเขาอ่าไม่ใช่นะครับคือเราจะต้องทำด้วยแต่ใจเราจะต้องห้ามตัวเราเองด้วยว่าฉันจะต้องดูว่าฉันเนี่ยอ่อนคนอื่นดีกว่าฉันนี่คือนี่คือหลักการเพราะนั้น ทำนองเดียวกันความดีหลายๆอย่าง ที่บอกว่า ไปเตือนคนอื่นแล้วเนี่ยเรายังไม่ทำเลยนั่นอย่าไปเตือนดีกว่า ไม่ใช่นี่คือตัลบิสอิบลิสอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องเตือนคนอื่นแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้ได้ด้วย ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ฉันยังไม่ทำไม่ได้เลยฉันจะไปเตือนคนอื่นเขาได้ไงไม่ใช่นี่คือตัลบิสอิบลิสอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องเตือนคนอื่นด้วยแล้วเราต้องพยายามทำให้ได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นนี่คือชัยฏอนนะครับที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ยึดถือชัยฏอนน่ะเป็นเป็นศัตรูตามที่เราสั่งที่ผมได้บอกไว้สามนุกตอสามสามจุดสามประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับที่ว่า เราเนี่ยอ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้น โรค โรคอะไรโรคโควิดเนี่ยที่ ไปแล้วนะครับตอนนี้ในมัสยิดบางแห่งเนี่ยยังยืนห่างกันอยู่เลยทั้งทั้งที่แบบอย่างของเราที่มักกะมาดีนะห์น่ะเขาก็เอาสติกเกอร์ที่สูญเสียเงินไปเนี่ยทิ้งไปแล้วนะแล้วก็มายืนชิดกันแล้วแต่เราที่นี่นะครับยังยังมีมัสยิดบางแห่งเนี่ยยังยืนห่างกันอยู่ นะครับในขณะที่เขาเมื่อคืนเนี่ยไปเล่นอะไรไอ้โกบไอ้ลอยกระทงอะไรนั่นนะครับยืนชิดกันแบบเขาก็ไม่กลัวตาย แต่เรามุสลิมอ่ะเรากลัว เราใช้เวลาเพียงสิบนาทีห้านาทีในการที่จะมาทำตามสุนนะห์ท่านนบีเนี่ยแต่เรากลัวแต่คนที่ไม่มีอะกีดะห์น่ะเขาไม่กลัว เขามาเที่ยวเขามานั่งกินอาหารอะไรเขานั่งชิดๆกันเขาไม่กลัวเพราะเขารู้แล้วว่าโควิดเนี่ยมัน มันเป็นแผนการทำลายล้างเราต้องเราต้องมองอีกแง่มุมหนึ่งว่ามันอาจเป็นจริงก็ได้ที่ว่า ที่ว่า ประเทศ ประเทศ ญี่ปุ่นน่ะรัฐบาลเลยนะลงทุนวิจัยว่าที่เขาบอกว่ามันอยู่เฉพาะตรงนี้อ่ะมันจริงหรือเปล่า เขาไปวิจัยนะครับ วิจัยสรุปว่ามันไม่อยู่เฉพาะตรงนี้มันไปทั้งร่างกายและหมอจุฬาคนหนึ่งเก่งมากเขาบอกว่า มันไปที่สำคัญสองที่คือที่รังไข่ของผู้หญิงทำให้เป็นหมันแล้วก็ไปที่กระดูกสันหลัง ซึ่งกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นสถานที่ที่ ที่อัลลอฮ์ให้มาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแล้วอัลลอฮ์สร้างมาให้เราทั้งหมดแล้ว แต่เราแทนที่เราจะไปขอขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ปกปกป้องฉัน ฉันทำทุกอย่างอ่านอัซการ์เช้าเย็นเนี่ย มีดุอาหมดแล้ว กุลเอาบิฟลักเนี่ยกุลเอาเป็นนัสเนี่ยมีหลังจากละหมาดเราเราอ่านทุกเวลาเนี่ยหลังจากละหมาดเนี่ยนั่นเป็นดุอาที่ปกป้องเราอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยทิ้งเหล่านี้แล้วไปพึ่งวัคซีนถ้าฉันได้วัคซีนเนี่ยฉันจะไม่เป็นอะไรแล้วนี่นี่คือเราสูญเสียครับพี่น้องแทนที่เราจะใช้โอกาสนี้ในการอ้อนวอนต่ออัลเลาะห์ให้ปกป้องเราเรากลับทิ้งการอ้อนวอนเนี่ยแล้วไปหาวัคซีนที่ดีๆแล้ววัคซีนเนี่ยเราไม่รู้นะครับนะอูซุบิลลาห์ขอเราทรงโปรดคุ้มครองพี่น้องที่รับวัคซีนเป็นทั้งหมดแล้ว อย่าให้มันเป็นไปตามที่หมออีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่เขา เขามีสัจธรรมเขามีเอ่อเขาเรียกว่าเขามีจรรยาบรรณแพทย์เนี่ยเขาบอกความจริงเพราะนั้นสื่อตอนนี้ที่มันทำว่าให้กลัวกลัวไปโดนเอ่อเอ่ออะไรพ่นเอ่อออกมาเลยว่าจามออกมาเนี่ยมันไปทั่วอะไรเนี่ย ไปทั่วก็จริงแต่ถ้าอัลลอฮ์ให้เป็นนะครับหมอก็ยังตายเลย หมอเนี่ยเขารู้หมดทุกอย่างเลยว่าจะปกป้องยังไงแต่เมื่อความตายมาคุณเป็นหมอคุณเป็นอะไรคุณก็ต้องตาย เพราะฉะนั้น อย่าไปกลัวจนเกินไปนะครับทำไปเท่าที่เราทำทำทำได้เนี่ยทำไปเท่าที่เราทำได้แล้วขออ้อนวอนต่ออัลลอฮ์ว่าเรามั่นใจว่าถ้าอัลลอฮ์แล้วในหะดีษอัลลอฮ์ก็บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า แม้ประชาชาติทั้งหมดเนี่ยจะให้โทษกับเราก็ไม่สามารถให้โทษให้โทษเราได้แล้วบทเรียนเหล่านี้เราเอาไปไว้ที่ไหนพี่น้องทำไมไม่ทำให้เราเข้มแข็งพี่น้อง แล้วเราเนี่ยไปทิ้งสิ่งเหล่านี้แล้วไป พึ่งพากับวัคซีนที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะขายหลังจากที่มันสร้างโลกขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ต้องนี่คือยิว นี่คือยิวที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วแล้วเราเราถึงทำไมเราจึงไม่ระวังอ่ะ อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่านี่คือศัตรูที่ร้ายกาจทำไมจึงไม่ระวังทำไมจึงมึงเราจึงไม่สงสัยมั้งเฮ้ยอาจจะเป็นที่อัลลอฮ์บอกไว้แล้วก็ได้อ่าแต่นี้เราไม่เลยเราไม่คิดเลยเราปิดตาเลยเราคิดว่าวัคซีนอย่างเดียวที่จะทำให้เรารอดและทุกวันนี้คนที่มานั่งกันตรงนี้ที่มากับลอยกระทงเนี่ยเขามีวัคซีนไหม ไม่มีวัคซีนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่กลัวแล้ว คือเขาไม่กลัวแล้วเขาไม่กลัวที่จะตายเขาไม่กลัวอะไรแล้วไม่กลัวไอ้นี่แล้วเพราะฉะนั้นแต่การบังคับเนี่ยยังมีบังคับอยู่เพราะว่าอะไรเขารับมาแล้วอ่ะเขารับมาแล้วรัฐบาลกับหน่วยหน่วยไอ้พวกที่ว่า ที่มันปกครองโลกเนี่ยรับวัคซีนรัฐบาลรับมาแล้วตอนนี้ก็ต้องไปไล่แจกเลย ต้องไปไล่แจกไล่แจกไล่แจกมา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 ไม่ฉีดคุณไม่ต้องทำงานนี่คืออะไรนี่คือระบบของมันที่มันบังคับเรา นี่คืออะไรมิลละตะฮุมที่อัลลอฮ์บอกกับเราไว้แล้วเพราะฉะนั้น อัลลอฮฺอักบัรนะครับขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ได้กลับมาสู่ความเข้มแข็งที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเราอย่าเป็นผู้ที่อ่อนแอแบบนี้นะครับและขอให้เราขอเชิญชวนพี่น้องที่มีความรู้หลายๆหะดีษเนี่ยได้มาปฏิบัตินะครับไม่เช่นนั้นแล้วความรู้ของท่านน่ะมันจะเป็นฟ้องท่านนะครับว่าเจ้ารู้แล้วทำไมเจ้าไม่ทำ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม